สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไปหมดสุขูสุคนทั่วโลกทั่วประเทศนะจ้าพี่น้องเบิ่งเป่าอบไส้กรอกสองกิโลจ้ะ อบเตาเตาไร้ไร้น้ำมันนะจ๊ะเราบ่ต้องใส่น้ำมันนะจ๊ะปกติบางคนเขาเจ้าก็จะทอดเนาะจ้ะ อันนี้บ่ทอดเลยจ้ะใส่เตาอบจ้ะอบ อบเตาไร้น้ำมัน อบน่ะสวยจ้ะสวย แต่ว่าก่อนสิอบไส้กรอกให้บ่แตกนะจ๊ะ บ่แตกเราก็ใส่ไม้ไม้แหลมๆจ้ะจ้ะจิ้มจิ้มเพิ่นสักก่อนแล้วค่อยเอาเข้าเตาอบนะจ๊ะถ้าเราบ่จิ้มแรงดันข้างในเพิ่นสิเฮ็ดให้แตกนะจ๊ะบ่ว่าสิอบพริก อบหยังก็สร้างเราต้องเอาไม้จิ้มซะก่อนกันเพิ่นแตกนะจ๊ะ ถ้าบ่เชื่อลองเบิ่งเด้อพี่น้องอบพริกคือกันพริกเม็ดใหญ่ๆเนี่ยถ้าเราบ่จิ้มเนี่ยมันสิระเบิดแตกหมดอะจ้ะ แต่ว่าคันเราเอาไม้จิ้มแล้วเพิ่นก็สิบ่แตกเพิ่นก็สิออกมาสวยงามนะจ๊ะนี่ไส้กรอก เป็นแบบนี้จ้ะเป็นขอบๆอันเชือกนี่ก็บ่ได้เอาออกเด้จ้ะอบไปเลยถ้าเป็นด้ายนะจ๊ะแต่ว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นเชือกฟางก็ต้องระมัดระวังนะจ๊ะหรือว่าเป็นหนังยาง <laughs> เพราะว่ากินบ่ได้มันเหม็นนะจ๊ะอันตรายแต่อันนี้เป็นด้ายจะเป็นด้ายเป็นด้ายผูกไว้ก็เลย ก็เลยอบได้นะจ๊ะถ้าถ้าเราเอาด้ายออกเพิ่นก็สิบ่เป็นเพิ่นก็สิบ่เป็นก้อนอ่อๆแอแลเนาะ <laughs> เพิ่นก็สิเป็นโตแบบนี้เลยจ้ะนี่ปานไส้กรอกฝรั่งอร่อยเด้อเห็นบ่ นะจ๊ะป้าก็สิอบประมาณนี้จ้ะเวลาจะกินก็อุ่นอีกรอบได้นะจ๊ะอบบ่อบบ่แข็งบ่บ่แข็งหลายเพราะว่าเอาไว้อุ่นนะจ๊ะ คันผู้ใดมักแห้งๆก็อบแห้งกว่านี้ได้แต่ว่าส่ำนี้ก็โอเคจ้ะ อันใหญ่ๆนี่ก็คือไส้กรอกวุ้นเส้นอันน้อยๆก็ไส้กรอกหมูนะจ๊ะ เบิ่งเวลาอบควันขโมงของเขงเลยพี่น้อง ต้องค่อยกลับเด้จ้ะเพราะว่าเพิ่นมีไขมันเนาะก็เลยมีควันจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดชมนะคะเก็บผักในสวนมากินกับจ้ะพี่น้อง น้องด้าเอาจัดขึ้นโต๊ะให้เจ้านายเด้อ <laughs> น้องดาน้องน้องตาลจัดต่อเด้อจ้ะจัดต่อจัดให้แล้วป้าเตรียมให้ซื่อๆเด้อจ้ะเตรียมให้ซื่อๆโอ้ยคนละควันพี่น้องเบิ่งควันเด้อว้าวคนละ ต้องค่อยกลับนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจคลิปสั้นๆนะจ๊ะ พี่น้องห้านาทีได้ประมาณนี้นะจ๊ะกะทิอบต่ออีกห้านาทีนะจ๊ะกลับด้านนะจ๊ะกลับด้าน <laughs> น่ากินบ่ วุ้นเส้น เก็บผักในสวนจะผักงามงามพี่น้องแซ่บอีกต่างหาก จ้าทุกคน อบไฟต้องแรงนะคะสองร้อยสองร้อยเนาะสองร้อยอะไรอะสองร้อยวัตต์เหรอ สองร้อยโวลต์ <laughs> สิบนาทีก็เสร็จจ้ะทุกคนเนี่ยเห็นไหม น่ากินมากเลย นี่ก็เอาออกได้แล้ว เวลาจะกินร้อนๆก็ต้องอุ่นอีกรอบอีกนะคะ ถ้าไม่อุ่นก็กินได้เลยจ้า ปิดเครื่อง ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้า อันนี้ก็สิจัดไปกินเลี้ยงสังสรรค์กันนะจ๊ะ มีหยัง มีไส้กรอก มีแหนมเนือง มี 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 จ้า ขอบคุณทุกคนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ง่ายๆนะจ้า ถ้ามีเตาอบบ่ต้องทอดนะจ้า บ่ต้องทอดให้ระเบิด <laughs>